สวัสดีค่ะ วันนี้สาวปูจะมาทดลองเพาะเมล็ดเหรียงด้วยฟางกันดูนะคะ ว่าจะได้ผลดีกว่าการเพาะด้วยทรายหรือเปล่า ส่วนวิธีการเพาะด้วยทรายสาวปูได้ลงคลิปให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใครอยากรู้วิธีทำก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ
ก่อนที่จะเพาะเราก็ขลิบเม็ดเหรียงส่วนปลายมันออกก่อนนะคะ ส่วนสีแดงๆตรงนี้นะคะ นี่นะ สีแดงๆแล้วก็เป็นหยักๆนะคะ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้มันจะมนนะ เราต้องขลิบด้านนี้ออกนะคะ รากมันจะออกมาทางนี้นะคะทุกคน
นำเมล็ดเหรียงที่ขลิบเสร็จแล้วมาแช่น้ำทิ้งไว้1คืน และนี่ก็คือเมล็ดเหรียงที่ผ่านการแช่น้ำไว้1คืน เมล็ดจะพองขึ้น เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดและนำไปเพาะกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำฟางมารองก้อนให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำเมล็ดเหรียงลงมาเพาะได้เลยค่ะ โรยเมล็ดเหรียงให้กระจายไปทั่วๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็นำฟางมาปิดด้านบนอีก1ชั้น เสร็จแล้วก็รดน้ำเพื่อให้ฟางมีความชุ่มชื้น ตอนนี้ก็ผ่านไป5วัน เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ หน่อยาวกำลังดี หน่อขนาดนี้พอดีกินเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คือผลงานที่ได้นะคะ สรุปก็คือเพาะด้วยทรายดีกว่าเยอะเลย หน่อจะมีความขาวอวบและใช้ระยะเวลาในการเพาะที่เร็วกว่า เปอร์เซ็นต์การงอกก็ดีกว่าการเพาะด้วยฟางเยอะเลยนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ